สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท็อปในรายการ
คนมีองค์
คนมีองค์ วันนี้เสนอตอน
กว่าร่างทรงเนี่ยจะได้รับขันครูเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายเลย
ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย
ถามว่าทำไมไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะปัญหามันก็คือ คนนั้นอ่ะกว่าจะรู้ตัวว่าเป็นคนทรงอีกนะ แล้วกว่าจะเข้าใจว่าตัวเองมีองค์เทพมาอยู่ด้วย ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยจริงๆนะ นอกจากไม่ใช่เรื่องง่ายแล้วแถมยังต้องเฟ้นหาครูบาอาจารย์ที่ดีจริงๆ อันนี้เรื่องจริงครับนะ เฟ้นหาครูบาอาจารย์ที่ดีจริงๆไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับนะ อย่าบอกว่าง่ายนะ
อย่าบอกว่าเพื่อนแนะนำอะไรอย่างนี้
อืม
เราต้องเห็นเองรู้เองติดตามอาจารย์คนนั้นเอง
อืม
แล้วก็รู้ว่าเขาเป็นยังไงนะคะ
อันนี้เรื่องจริงครับนะ เอาละเดี๋ยวจะบูชาองค์เทพก่อนแล้วเดี๋ยวเรามานั่งคุยกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 โอม พระพรหมาปฏิภาหายะทุติยัมปิพระพรหมาปฏิภาหายะตาติยัมปิพระพรหมาปฏิภาหายะอิติสุขโตอะระหังพุทโธนะโมพุทธายะปทวีคงคังอภรมหาเทวาคมามิหังพรหมาจิตตังปิยังมามานาชาริตินามาพาทานะมาอาอุเมกะโมปิโย เทวมนุสสานังปิโยพรหมานามุตตมัง ปิโยนาคาสุปันนานังปีนินทาริยัง นามามิหัง โอมเจมาตากีธุรคาการีปิยังมะมะ
โอมเจ คาการีปิยังมะมะ โทติยมปิโอมเจมา
ทุติยัมปิโอมเจมาตากีธุรคาการีปิยังมะมะตาติยัมปิโอมเจมาตากีธุรคาการีปิยังมะมะโอม
คาการีปิยัง ตาติยมปิโอมเจมาตา คาการีปิยังมะมะ โอ ม
อ่ะนะก็คือการรับขันครูเนี่ยและกว่าจะรับถูกต้องก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยเพราะวันนี้ผมเพิ่งได้เจอขันมีขันแปลกๆมาให้ผมดู ผมก็อยากผมก็นั่งดูนะก็ตลกดีเหมือนกัน
เออตรง ตรงยอดเขามีอะไรไม่รู้สีทองกับสีเงินอ่ะเขาเรียกว่าอะไร
เออ ไม่รู้ นะก็ไม่รู้เหมือนกันมีหมากมีพลูอยู่ข้างในผมก็งงเหมือนกัน
เออแล้วก็มีอะไรนะกลวยเหรอแล้วใส่อะไรสองสองก้านอ่ะ
อืม นั่นแหละเออก็นั่นแหละ
อืม
เห็นก็เห็นแค่นั้นนั่นแหละแต่ว่าแน่ๆว่า ไอการทำรับขันครูเนี่ยหรือการที่เราจะรับครูเนี่ยมันต้องมีบุญนะ มีบุญหนึ่งคือต้องเจออาจารย์ที่ฉลาดพอและอธิบายและการที่เราจะยอมรับอาจารย์แต่ละคนนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายครับเป็นเรื่องที่ยากลำบากถามว่าเพราะอะไรเพราะอาจารย์แต่ละคนนั้นมีความเก่งไม่เหมือนกันนอกจากอาจารย์มีความเก่งไม่เหมือนกันไม่ก็พอไม่พอนะ เราจะต้องฟังอาจารย์คนนั้นอธิบายจนกว่าจะเข้าใจเข้าใจคืออะไรเข้าใจตรงกันว่าการรับขันครูการที่มีองค์มาลงหรือการที่จะอธิบายเรื่องราวต่างๆนั้นจับร้อยเรียงเรื่องราวเล่าพูดเล่าให้ทุกคนฟังได้ ละเอียดขนาดไหนและทุกคนเข้าใจได้ขนาดไหนนั่นคือปัญหาหลักเพราะว่า คนที่เอ่อประกอบขันครูแล้วไม่สามารถอธิบายหรือช่วยลูกศิษย์ให้ลูกศิษย์ได้โตขึ้นมาเป็นคนช่วยคนได้มีจริงไหมอาจารย์โอเล่าให้ฟัง
มีมี
อืม
จากประสบการณ์จริงลูกศิษย์มาบอก อาจารย์ คือแบบ ตั้งแต่นี่ละขันผีมาละ
อืม
เขารับขันมาแล้วเขาก็ ไม่สามารถนอนหลับได้เลยค่ะร้อนรุ่มแบบเป็นอะไรไม่รู้นอนไม่หลับเลยนอนไม่ได้เลย จนต้องมาหาเราอะ พอมาหาอาจารย์ท็อปอาจารย์ท็อปรู้เลยเพราะว่าเขาหลบตาอาจารย์ท็อปใช่ไหม
อืม
หลบตาอาจารย์ท็อปเนี่ยอันนี้มีของละอันนี้ของมาแล้วแบบ อาจารย์ท็อปจะรู้ดีอาจารย์ท็อปเล่า
คืออาการของผมอะถ้ามันมีอาการหลบตาหรือมีว่าขนลุกหลังขึ้นมาวูบเหมือนมียันขึ้นหลังอะพอผมรับยันเกาะเพชรมามันก็เลยเหมือนกับมียันขึ้นมาเป็นแผ่นพักนึง รู้ว่ารู้ว่ามันมีสิ่งไม่ดีเข้ามาใกล้ตัวเรานะรู้แค่นี้แหละ
อืม
แล้วเขาก็บอกว่าเขาร้อนหลังมากคนที่มาหาผมนะเขาร้อนหลัง
อืม
พอเขาร้อนหลังเสร็จแล้วเนี่ย ผมก็เลยเอามีดอะมีดหมอนะ
อืม
ไปจิ้มที่หลังพอจิ้มที่หลังเสร็จ มันวิ่งหนีไปที่คอ
ใช่แล้วเขาจะอ้วก
อ้วกออกมา
ออกมาเป็นด้ายกลุ่มหนึ่ง
เออ
ด้ายขาวอ่ะ
อาจารย์โอเห็นกับตาอ่ะ
แล้วเราก็งงอะไรว่าทำไมออกมานิดเดียวแค่แบบอ๋อมันเป็นมวยอะก็เลยอะไร
เป็นมวยเขาทำเป็นมวยไว้
แบบว่าเป็นแบบพันๆกันอะอืมสักกลุ่มหนึ่งอะ
คือเขาเขาเหมือนถูกรวบรัดให้ไปรับขันไงแล้วแบบยังไม่แน่ใจตัวอาจารย์เลย
แบบ คือ พี่ เขาเรียกอะไรพี่น้องหรือเพื่อนนะ
เพื่อนเพื่อนอืม
เพื่อนเพื่อนบอกว่าที่เนี่ยมีคนทรงไปสิลองไปหาดูสิ
อืม
แล้วคราวนี้สองคนนะคะสามีภรรยาก็ตัวภรรยาเขารับขันอ่ะบอกว่าป่วยป่วยไปแล้วไม่รู้ เขาบอกว่ารับรับไปเถอะเดี๋ยวก็หายเองแหละเดี๋ยวก็ดีเองแหละ
อืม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 
บังคับให้รีบรับเลยทั้งที่เขาเนี่ยเข้าไปในตำหนักนั้นน่ะ
อืม อืม
เขาบอกว่าเขารู้สึกยังไงนะ
เขารู้สึกเหมือนไม่ค่อยสบายใจงุนงิดเออไม่สบายใจ
หงุดหงิดเหรอหงุดหงิดแบบ อยู่แล้วมันไม่ค่อยค่อยไม่ค่อยน่าอยู่ไม่ค่อยรู้สึกว่ามันอึดอัดอะ
มันรู้สึกไม่สบายใจเอาแค่นี้แหละมันรู้สึกว่า
เออเออเออ
มันรู้สึกทะมึนทะมึนอึดอัดหายใจไม่ออกคอหายใจไม่คล่องมันทำสำลักมันดำดำทะมึนทะมึนเขาเล่าให้ผมฟัง
เขาบอกอย่างหิ้งเนี่ย
อืม
ดำไปหมดเลยนะมืดไปเลยนะ
อืม
ไม่เหมือนที่นี่เออที่นี่สว่างที่ดูแล้วแบบ
อืม
เออเย็นสบายอะไรเงี้ย
เออ
อืม
ก็อาจารย์ก็จะเล่าให้ฟังแล้วกันจากประสบการณ์จริงก็คือว่า
หลายคนมาบอกว่าอะไรนะ
อืม
เรื่องอะไรอีกจ๊ะท็อป
ก็มีแบบไปโดนแบบว่าไปเหมือนกับไปให้เขาลงน้ำมันน้ำมันนะเรียกว่าน้ำมันพรายให้
อ๋อ
แล้วปรากฏว่าน้ำมันพรายมันก็เข้าตัวตอนหลังเพราะถามว่าทำไมมันเข้าตัวก็มันของมันมาจากผ
มันเป็นมาจากผีมันน้ำมันมันมันเขาเรียกอะไร
ี มันเป็นชิ้นส่วนเออ
ลนคางเหรอ ลนคางผีมา
ใช่กว่าเขาจะรับขันหรือรับพานหรือไม่รับพานเนี่ยมันก็อีกเรื่องหนึ่งนะรับอย่างขันครูเนี่ยผมบอกได้เลยว่าคนน่ะบางคนเนี่ยเขาฉลาดมากเขาจะฟังคนหลายๆคนต่อกันติดต่อกันหลายๆคนเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
อืม
ถามว่าฟังทำไมฟังเพื่อเลือกอาจารย์อาจารย์ที่เขาจะมาหาเนี่ยเขาจะต้องเลือกแล้วว่าอาจารย์คนนั้นเนี่ย เข้าใจจริง
อืม
รู้เรื่องจริง
อืม
สามารถอธิบายได้จริงไม่ใช่แบบว่าไปอ้ำอ้ำอึมอึมอธิบายอะไรไม่ได้แล้วรับมาเนี่ยบางคนนะรับมาให้ผมฟังบอกว่ารับมาเนี่ยเขาอยากจะไปช่วยช่วยคนได้บอกว่าการอยากจะไปช่วยคนต้องมีปัญญาบารมีคือคุณต้องเรียนโหราศาสตร์หรือมีความรู้ไปติดตัวไปด้วย
อืม ใช่
คุณจะไปโดดๆไม่ได้ผมจะไปแนะนำทุกคนแบบนี้แต่หลายคนไม่เชื่อก็ก็ก็บอกว่าทำไมชีวิตยังลำบากอยู่กับคุณไม่ศึกษานี่คุณไม่ศึกษาคุณไม่ใส่ใจนี่
เออจริงๆเรื่องเรื่องการที่จะยกระดับตัวเองชีวิตตัวเองอะนะ
อืม
คือการศึกษานะคะ
อืม
สมมุติเราไม่รู้อะแล้วเราได้เรียนรู้อะพอเรารู้แล้วเนี่ยเหมือนเราอัปเกรดตัวเองขึ้นมา
อืม อืม
ไม่ว่าจะเป็นวิชาอะไรอะ
อืม
เรียนทำอาหารก็ได้กินข้าวอร่อยใช่ไหม
อืม
เรียนตัดเย็บเสื้อผ้าก็ได้ใส่เสื้อผ้าสวยๆ
อืม
เรียนอะไรโหราศาสตร์อันนี้เราก็ช่วยเหลือคนอื่นได้
มันจะมีความรู้ขึ้นมาเอาเป็นว่าถ้าพูดตรงๆเลยนะเอาตามหลักเนื้อผ้าทุกอย่างนะ
อืม ค่ะ
เราเนี่ย ถามว่า ต้องปรับปรุงตัวเพื่ออะไรเพื่อที่จะรับมือกับอนาคตมันไม่ใช่แบบว่าเราจะไม่รู้เลยเลยแบบบางคนบอกว่าผมเสกน้ำมนต์ได้มาสามสิบปีทำยังไงจะให้คนเข้ามาหาผมได้เยอะๆบอกถ้าคุณไม่มีความรู้แล้วเขาจะเข้ามายังไงล่ะครับนะ
ก็ผมเป็นวิชา
เสกน้ำมนต์
เสกน้ำมนต์มาสามสิบปีแล้ว
สามสิบปี ผมถามว่า
แล้วคราวนี้
อืม
เสกน้ำมนต์อย่างเดียวเหรอ
อืม
อาจารย์เขาทำอะไรได้บ้าง
ก็ตรวจองค์ตรวจเทพนะตรวจดวงชะตาราศีเสริมดวงเสริมราศีรับขันครูผมก็ทำพิธีกรรมตามแบบของผมนะ
พิธีกรรมอะไรบ้าง
ก็เนี่ยแหละลงนะหน้าทองสาริกาดินทองเสริมดวงเสริมราศีพิธีกรรมต่างๆไม่ว่าจะตั้งศาลถอนศาลบวงสรวงทำได้หมดแหละแต่ถ้าพูดตรงๆอ่ะเอาง่ายๆเลยนะ
บวงสรวง อืม
เออนั่งอธิบายอย่างเงี้ยยากที่สุดถามว่าทำไมนั่งอธิบายแบบนี้ยากที่สุดเพราะผมต้องพูดให้ร่างทรงจนกว่าร่างทรงคนนั้นจะเข้าใจเรื่องราวที่เกิดขึ้นณปัจจุบันของตัวเขา
อืม อืม
ยากที่สุดเพราะอะไรเพราะคนที่เข้ามาหาเราร้อยพ่อพันแม่บางคนฉลาดบางคนโง่นะถามว่าโง่เป็นยังไง อาจารย์คะ ขนมหนูยังหาไม่ได้ค่ะ ผมบอกไปเข้าไปดูในห้างนี่มันมีทุกที่ <laughs> ผมบอกเขานะขนมนะอ้าวผลไม้
จริงๆเรา search หาในเน็ตได้นะไอ้ทุกอย่างมันจะอยู่ในนั้นแล้วค่ะ
ก่อน ก่อนล่วงล่วงหน้าก่อนก่อนจะถึงวันวันรับพานรับขันเนี่ยผลไม้เนี่ยมันต้องไปหาแล้วก่อนวันแล้ววันหนึ่งวันนะต้องไปแล้ว
ใช่ก็คือเขาทำถูกต้องนะคะคนที่มาวันนี้ทำถูกต้องที่ว่าเขาซื้อผลไม้มาแล้วนะคะ
เออแต่เขาจะถามเราเพื่อประกอบความรู้บอกว่าอาจารย์คะเอาของง่ายๆได้ไหมอย่างอ่าของตามเซเว่นได้ไหมบอกได้บอก
ไม่ใช่เราแนะนำเองอันนั้นน่ะอืม
เออแนะนำไปเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าถ้าคุณไปตลาดแล้วคุณหาไม่ได้นะคุณก็ต้องไปหาทองหยิบทองหยอดฝอยทองขนมเม็ดขนุนเนี่ยตามเซเว่นมา
อืม
ถามว่ามันง่ายไหมมันง่ายนะ
อืม
วิธีอะไรก็ตามถ้ามันทำยากมากเกินไปคนมันก็ไม่เอานะอ่ะถ้ามันง่ายถ้ามันแบบสามารถเข้าใจได้อธิบายได้มันก็ถูกต้องทำไมต้องผลไม้เก้าอย่างก็เพื่อความเก้าอย่างเนี่ยเป็นดาวเกตดาวเกตเนี่ยเพื่อความเจริญก้าวหน้าเราเทเทวดาทั้งหลายทองหยิบทองหยอดฝอยทองหยิบอะไรก็เป็นเงินเป็นทองฝอยพูดว่าเป็นทองเป็นเงินเป็นทองนะหยอดลงไปทำอะไรลงไปก็เป็นเงินเป็นทองขึ้นมาหมด
ดาว เทวดา ทองหยอด
ขนมเม็ดขนุนเป็นมงคล
เม็ดขนม
เออ
ฝอยทอง
เออ
ทองหยิบ
เออ
อืม
หลายๆคนมาหาผมเนี่ยผมบอกเลยนะ ก่อนจะมาหาผมเนี่ย
ของ จะบอกว่าทองหยิบทองหยอดฝอยทองเม็ดขนุนเลยเนี่ยเต็มตู้เย็นเลยค่ะเป็นถุงเลยค่ะ
อืม อืม
นี่ยัง เอ่อ ไม่มีคนช่วยกินเลย
อ่ะพูดจริงๆว่าอาจารย์ทำอ่ะอาจารย์ทำตรงเนี้ยทำมานานเข้าใจเรื่องราวแล้วคนที่จะได้รับขันก็คือคนต้องต้องมีบารมีจริงนะบารมีจริงในที่นี้คืออะไรรู้ไหมหนึ่งศรัทธาต้องแรงกล้าพอ
อืม
สองต้องเข้าใจในสิ่งที่เรามานั่งอธิบายทุกวันนี้ผมอธิบายมาไม่รู้กี่พันตอนแล้ว ก็จะถึงวันนี้ไม่รู้กี่พันตอนมันหลายปีมาแล้วอ่ะ
เดี๋ยวต้องลองไปเข้าไปนับดูนะ
มันหลายพันตอนนะ
แต่จริงๆเอ่อคลิปก่อนหน้านี้ที่เรายังไม่ทำช่องก็มีนะแต่แต่อยู่อยู่ที่คลิปเอ่อเขาเรียกอะไรช่องอื่นอ่ะ
เออมีมีเยอะ มันหายไปเยอะหายไปเยอะเลยแต่ว่าเนี่ยช่องเนี้ยรวบรวมไว้เยอะที่สุดเท่าที่มีมา
อืม มันจะมีเพจค่ะเอ๊ะอะไรนะเขาเรียก YouTube ช่อง YouTube นะ
เออช่างมันเถอะ
จะมีอยู่สามช่องของเราอะ
อืมอืมอืม
แต่ตอนตอนนี้ที่
ที่ช่องใหญ่ที่สุดก็คือตรงนี้
Official นะคะ
ช่องนี้ใหญ่ที่สุด
ที่ ชมรมโหราศาสตร์เอกอุเทพนิมิตพยากรณ์ Official
กว่าเราจะมาถึงช่องนี้ผมเดินทางมาไม่รู้เท่าไหร่หลายแสนหลายล้านกิโลเมตรถามว่าเพราะอะไร เพราะว่าการเดินทางสำหรับคนมีองค์นั้น ถ้า คุณไม่สร้างชื่อคุณไม่มานั่งอธิบายแบบผมทำหรือคุณไม่ทำให้สิ่งที่ยากเป็นง่ายคุณจะอยู่ลำบากขึ้นถามว่าอยู่ลำบากไงคนจะนับถือเราเนี่ยถามว่านับถือเพียงแต่ภายนอกเพราะไม่รู้ว่าเราเก่งขนาดไหนหรือแน่ขนาดไหนหรือเข้าใจเรื่องราวได้ขนาดไหน
อืม
เข้าใจเรื่องราวในที่นี้ก็คือสามารถอธิบายที่มาที่ไปความเป็นมาเป็นไปแล้วสามารถประกอบขันขึ้นราวขึ้นมาได้เรื่องราวขึ้นมาได้ยังไม่พอยังจะต้องตรวจองค์ตรวจเทพให้เขาอีกตรวจองค์ตรวจเทพเสร็จแล้วต้องทำพิธีการ
ดูดวงก็ได้
อืมตั้งขันขึ้นมาให้
บางทีต้องสอนเลยนะสอนไพ่ยิปซีได้ด้วย
อืม ใช่เพราะว่าปัญหามันคืออะไรรู้ไหม กว่าร่างทรงร่างทรงหนึ่งจะไปช่วยคนได้เนี่ย ต้องฝึก ฝึกตัวเองเท่าไหร่ถ้ามีอาจารย์เนี่ย
อืม
สามารถจะทำได้ง่ายแต่ถ้าไม่มีอาจารย์มันจะยากยากเพราะอะไร
ลูก ลูกศิษย์อาจารย์โอ้คนหนึ่ง
อืม
นะก็คือว่า เรียนนะคะไพ่ยิปซีออนไลน์อาจารย์คุยสดแบบเนี้ยแบบ
อืม
ไม่ใช่สิเขาเรียกอะไรแบบว่าเปิดกล้องวิดีโอคอลแล้วก็สอนกันอะ
อืม อืม อืม
เรียนไปนะคะสักพักหนึ่งหายไป อ๋ออาจารย์ อาจารย์ช่วยไปกดติดตามผมใน ไอ จี หน่อยเปิด ไอ จี ดูดวงค่ะ
อืมอืมอืม
นี่ เปิด ไอ จี ดูดวงเป็นเรื่องเป็นราวความรักเลยนะ story เลยนะ
อืมอืมอืม
เออ เห็นแววเห็นแววตั้งแต่แรกแล้วเพราะเป็นเด็กที่แบบเรียนหนังสือเก่งนะคะ
เอาละ อืมอืม
เป็นเด็กนอกด้วย
เอาละการรับขันครูทั้งหลายนะต้องมีบุญจริงมีบุญจริงนี่คืออะไรรู้ไหม
อ่า
บุญต้องสมพงษ์กับอาจารย์แล้วก็เข้ามาหาอาจารย์เองเพื่อที่จะรับเองนะติดต่อนะครับนะรับขันครูได้ที่
อืม
Facebook โอ สิริกรอภิรัตน์นะครับสำหรับใครที่ต้องการประกอบขันครูนะขึ้นมาประกอบพิธีเอามา
ค่ะ สนใจดูดวงอย่างละเอียดถามไม่อั้นไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพรับขันครูณหน้าทองสาริกาลิ้นทองเสริมดวงเสริมราศีพิธีกรรมทุกชนิดตั้งเอ่อจำหน่ายเทวรูปเครื่องรางของขลัง วัตถุมงคลต่างๆและเศียรครูค่ะ
ติดต่อได้ที่ Facebook โอ สิริกรอภิรัตน์ครับเบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอ สิริ หนึ่งห้า นะและผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท็อปณเมตตา
นับเมตตา
เบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ เก้า สอง หก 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 ห้า แปด ไอ ดี ไลน์ เอ เจ ที โอ พี หนึ่งหก เอาละนะ ไปแล้วนะครับนะสวัสดีครับ
จะบอกว่างานตั้งศาลนอนศาลจะรับไหม
ก็ยังอ่ะช่วงนี้นะ
ใช่ค่ะใช่
เดี๋ยวมีเอาเป็นว่ามามาคุยกันข้างหลังอ่ะมีอะไรใครมีอะไรก็มาคุยด้านหลังแล้วกัน
อย่าให้บวงสรวงเปิดร้านอะไรอย่างนี้ได้ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่ากันมีอะไรก็มาคุยข้างหลังแล้วกันนะไปแล้วนะครับนะสวัสดีครับ
อืม ค่ะ
อืม